เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยมาจากไหนเนี่ยหยุดก่อนอย่าเพิ่งยิงอ้าอย่าเพิ่งอ้า สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งกับช่อง slapdap นะครับ หลังจากที่หายกันไปเนิ่นนานหลายเดือนเลย เพราะว่างานเยอะธุระเยอะผมไม่มีเวลาว่างเลยครับ เรียนด้วย โอ้โหแบบงานเยอะจริงๆครับ ก็หลังจากที่ part เก่าๆที่ผมทำไปนั้นก็เป็นเนื้อหาของ idenversio ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็วางแผนว่าจะทำอยู่แต่ว่า มันคือเนื่องจากผมไม่เก่งภาษาอังกฤษผมเลยต้องทำซับมันเลยใช้เวลาค่อนข้างนานครับไม่ค่อนข้างนาน ยากมากเลย ยากจริงๆ แบบ ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก ผมก็ เอ้ยหยุดไว้แค่นั้นก่อนเดี๋ยวหาเวลาว่างทำครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ พยายามว่า เดี๋ยวจะกลับไปเล่นเนื้อหาครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาเล่นเป็น co-op mission ก่อนนะก็คือเล่นกับหมู่เพื่อน เพื่อนเพื่อนที่เป็นคนฮะเป็นคนจริงๆ แต่ใครก็ไม่รู้เหรอ เลยสู้กับบอทครับ โอเคครับ แล้ว ด่านนี้ก็คือด่านยาวินโฟครับ ไป เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย วู้ โอ้แบบงานเยอะจริงๆครับ โอเค อันนี้ก็ ผมก็ ต้องเลือกตัว โอเค เดี๋ยวผมเล่นเป็นตัวนี้ดีกว่า โอ้โห ดูครับเลเวลเยอะมาก แต่มันไม่ได้ช่วยให้เก่งขึ้นเลยครับ <laughs> มันไม่ได้ช่วยให้เก่งขึ้นเลย ไหนดูเพื่อนสิ โอ้ เพื่อนน่ะเก่งอยู่ ครับ เราจะต้องไปยึด ฐาน
We have located the rebel base on Yavin 4.
ไปลุย
This is our chance to avenge our fallen. Do not
ฉากยังสวยเหมือนเดิมครับ
disappoint me.
ไปกระโดด อย่าทำให้ฉันผิดหวังเมื่อกี้มันพูดอะไร ไป เอื้อ สาดกระสุน ไม่เห็นตัวหรอกสาดไว้ก่อน โดนใครไม่สนครับ
Position so that the
โอ้ยใครปาระเบิดมา เดี๋ยวก็ตา ปาไม่ดูเพื่อนเลย เดี๋ยวมันด่ากลับทีตอนยิงอะยิงไม่ดูเพื่อนเหมือนกัน อ้าวเรียบร้อย ไปนอนเล่นหมดแล้ว โอเค นี่อ้าวเพื่อนเราด้วยนี่ ไปนอนเล่นกันทำไมเนี่ย ไปครับลุย เดินตามรากไม้ เอ้ยรากไม้เลยสายไฟ สายไฟโถรากไม้ ไปลุย อย่า ไม่โดนใครเลย นี่โอ้โห เก่งมากกระโดดลุย สายลุยลุยอย่างเดียว ตายไม่เป็นไร ตายเกิดใหม่ได้ ลุย ลุย กระโดด ดึงดึง ไหนดูซิ กลับมาดูตรงนี้หน่อยเพื่อนเป็นไงบ้าง อุ้ย อ่านไปลาสเพื่อนเขา <laughs> ไปลาสเขา ไป เฮ้ย ช่วยด้วยเพื่อนทีนี้ไม่ช่วย ไป เอ้ย โอ้โห มาเต็ม โอ้ย เดี๋ยวลืมเปลี่ยนปืนมา เรียบร้อย เรียบร้อย นี่แต้มพอเล่นแล้วเนื้อเป็นดาร์ธเวเดอร์ดีไหม ได้ผมจะโชว์เป็นดาร์ธเวเดอร์หน่อย หลังจากที่ ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ
Your destiny lies with me.
ไป จื๊บโหบินช้ามาก <laughs> ไปเพื่อนฉันมาแล้ว มาต้องให้
Do not fail.
เวเดอร์มา นี่ไง โยนดาบ
Defy me?
เดี๋ยวมีอีกไหมอ้าวสวัสดีเพื่อน พูดว่าอะไรดี เนี่ยเจ้าไม่สามารถหนีจากฉัน
You cannot hide forever.
เจ้าซ่อนตลอดไปไม่ได้หรอกนะ แล้วอะไร
I find your lack of faith disturbing.
เจ้าขาดศรัทธา ไปขาดศรัทโอ้โห เออ ยะฮึชฮึชโอ้โหวาร์ปวาร์ป เดี๋ยววาร์ปมองไม่เห็นเองเอ้ย บีบคอ
Daring
มาเนี่ย
patient.
มันที่สุดของดาร์ธเวเดอร์คือบีบคอนะ <laughs> ฮาดีเฮ้ยเฮ้ยกระทำเพื่อนฉัน เฮ้ยแน่
Cannot resist.
ขอโทษทีไม่ทันเพื่อนขอโทษ ขอโทษนะเพื่อน
Not all is as it seems.
โอ้ เพื่อนแล้วขอโทษ ไม่ทัน จริงๆเราควรจะช่วยเพื่อนกันนะ ไปแต่ไม่เป็นไรเฮ้ยในเมื่อเพื่อนเขาโดนลุมโอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ยิงไม่เกรงใจเลยเห็นไหมหน้ากากดำขนาดไหน
Where is your command?
ปาดาบเลยเอาไม่โดนอีก เฮ้ยอย่าเพิ่งไปมาบีบคอก่อน เอาไม่โดนอีกโอ้โห <laughs> ให้มันได้อย่างนี้ไม่โดนอะไรเลย โอ๊ย นี่แน่นี่ แน่
You are overtaken.
โอ๊ยเลื่อนรถเยอะไปลุยต่อครับ เฮ้ยเยอะเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ที่หลบนี่นี่ ปาดาบ
More delay.
เรียบร้อยบ๊ายบายอุ้ย เพิ่มเลือดก่อนนี่นี่ ใครมันยิงจังเนี่ยฮะ ฮะยิงจังเลย เอ้ยปาดาบโอ้ไม่โดนอีก ไหนมีใครให้บีบคอบ้าง นี่บีบคอไม่ได้ โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งมานี่ นี่เรียบร้อยไปสอง อุ้ยจะตายแล้ว โอ้ยจะตายแล้วไม่นะ ไม่ สาเล่นตั้งนาน กลับไปเป็นพลทหารเหมือนเดิม อ้าวแล้วเพื่อนมาอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลยอะ โถเพื่อนไม่มีคำว่าช่วยเหลือ ไม่เป็นไรครับ ยิงหัว เอ้ย เดี๋ยวแกล้งมันหน่อยแกล้งมันyes อ๋อ <laughs> เดี๋ยว ข้าศึกมา ปาระเบิดอุ้ยเดี๋ยวมันยิงจากข้างๆอ่ะ โอ้โหยิงไม่โดนใครเลยโอ้ยอย่าเพิ่ง เอ้ยโอ้โห อ้าว ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับไม่ได้ช่วยอะไรเลย เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนใบก่อน ผมเปลี่ยนเป็นปืนนี้ อันนี้เอาออก ใช้เป็น เพิ่มเลือดนี่ โอเค ไปครับลุยต่อเกิดข้างด้านหมอ โอ้โห จะยิงโดนบ้างไหมเนี่ย ชีวิตนี้ มันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน เอ๊ะฉันจัดการเอง ฉันจัดการเอง เอ๊ะบอกเพื่อนฉันจัดการเองนั่นไงมีอีกตัวฉันจัดการเองฉันจัดการเอง โอ๊ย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 ไม่ <laughs> ฉันจัดการเองอ๋อ ฉันโดนกระทืบเองไม่เป็นไรเพื่อนฉันโดนกระทืบเอง ไปครับเกิดอ้าวไอ้นี่ก็เล่นเก่งเกิน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไหนมันอยู่ที่ไหนหมด ร่างกายต้องการสงครามมาเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครแม่งปาระเบิดมาไม่เกรงใจกันเลย ไปโอ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้เกรงใจกันหน่อยครับเกรงใจกันหน่อยครับกระปุกเลือดมีอยู่แค่นิดเดียวเหรอ โอ้ย แม่นี่ก็ยิงจังเลย เดี๋ยว ตอนเด็กไม่เคยยิงปืนเหรออ้าว โอ้โห เฮ้ยพอแล้วเราเล่นเป็นอะไรดีครับ เมื่อกี้ดาร์ธเวเดอร์ไปแล้วโดนกระทืบสเละเลย นี่ไงไอเดนเวอร์ซิโอเราเล่นเนื้อหาเขาอยู่ ค้างไว้อยู่ ไม่ พวกมันมีหวัง พวกมันมีความหวังพวกเรามีฉัน มันบอกอะไรนะ You have hope we have me ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน มันกดวิ่งเร็วได้นะตัวเนี้ย เฮ้ยนกบินโหบินอ้าวบินทะลุดินเฮ้ย นกเป็นวิญญาณ วิญญาณนก ไปจัดการ เราจะกดปืนระเบิดอยู่ไหน ไม่โดนใครเลยเว้ย ไป ไม่รู้โดนใครบ้าง ไป ไม่โดนใครเลยเว้ย นี่โอ้โหความเก่ง โอ้นี่ระเบิด ไอ้ปืนระเบิด ความแม่นความแม่นเอ้ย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 เกรงใจกันหน่อยเกรงใจกันหน่อยอุ้ย มันไม่เป็นไรอ่ะ โอ้ยมันปาระเบิดมาปาระเบิดมาใช่ไหมได้ ปาระเบิดมาก็คือระเบิดกลับอุ้ย ตาบอด เดี๋ยวสร้างเกาะก่อน อุ้ยมีเพื่อนเพื่อนช่วยอุ้ยขอบคุณนะนานๆแกจะช่วยฉันสักที อ้าว แหม ขอบคุณเพื่อนขอบคุณมากฉันจะขอบคุณยังไงดี เคารพ ฉันเป็นหน่วยรบพิเศษ เอ้ยอ้าวหายไปแล้ว เรายึดฐานตรงนี้ครับ นี่โอ้โชว์ step หน่อยโอ้โอ้โอ้โชว์ step โอ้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 โชว์ step โอ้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  กระโดดไม่ได้แล้วโชว์ step โอ้โอ้ ผมชอบปืนระเบิดมากเลย อุ้ยอ้าวเมื่อกี้ใครยิงอ่ะ เฮ้ยดาร์ธมองอยู่อีกเหรอสอยซะ นี่แน่รู้ทาง มาดิมาดิมาดิ นี่เป็นไงล่ะตายอีก เอ้าแกสร้างเกาะ ฉันก็สร้างเพื่อนเฮ้ยนี่ มีใครไหมแถวนี้ ร่างกายต้องการสงคราม เอ้ยเพื่อนเราขอโทษเรามาช้าไป อ้าวเพื่อนเราขอโทษเรามาช้าไปจริงๆเฮ้ยใครมันยิงอยู่ เอ้ยนี่แน่อุ้ยพุงดำเอ้ยพุงแดงเอ้ยพุงเขียวเฮ้ยพุงเหลือง ตายตายตายสีพูดผิดพูดถูกอะเฮ้ยเสียงเสียงเสียงอะไร มาจากไหนชิวีโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะโดนยิงตายแล้วเอ้ยโอ๊ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเกรงใจกันหน่อย โอ๊ย เอาสิโอ้โหเป็นไงล่ะระเบิดสุดๆแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งจะตายแล้ว เอาสิเฮ้ยเฮ้ยเอ็งมี นี่เป็นไงล่ะแล้วจัดการให้ครับเฮ้ยชิวี่ไปแล้ว yes เพื่อนเราโหดมาก ขอบคุณ อุ้ยดูโอ้โหท่า งามแสงไม่ได้ ฮึชโอ้โหดูท่ากระโดดเอ้ยโอ้โอ้โชว์ step หน่อยโอ้โหโชว์ step เฮ้ยเดี๋ยวมันมีพลังตด แสดงว่ามีคนโอ้เดี๋ยวหยุดก่อน เดี๋ยวก่อนใจเย็นหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยมาจากไหนเนี่ยหยุดก่อนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่ง อย่า อุตส่าห์ยื้อตั้งนาน อ้อย เล่นเป็นใครเนี่ยอ๋อมันมีคนเล่นตัวนี้จริงๆด้วยมันโยนพลังตดได้ เอ้ย เล่นตัวไหนดีอะนี่ ตัวเดิมอะไป ไปฮะลุยต่อ ไป อะไรนะมันพูดว่าอะไรเมื่อกี้ฟังไม่ทัน ไม่ได้ฟังเลยฟังไม่ทัน มันพูดว่าอะไรนะฉันไอเดนเวอร์ซิโอ แล้วอะไรต่อจำไม่ได้แล้ว บอก ฉันไอเดนเวอร์ซิโอจากหน่วย Inferno Squad เฮ้ยนี่โอ้ความแม่น ความแม่นเรียกพี่ความแม่นเรียกพ่อ อ่านโคตรแม่นไอสัตว์ไม่โดนใครเลย แม่โอ้ยมาจากไหน ไอ้นี่มาแย่งคิวแย่งคิวอีกนี่แน่นี่มาแย่งคิวได้ไง โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่แน่ไม่โดนใครเลยเว้ย ขอบคุณอันนี้เราแย่งเอง <laughs> นี่บางอาจมาแย่งหลายรอบ เอ๊ โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้กระโดดถีบ กระโดดตบ ไม่โดน เล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรโอ้ย โอ้โหอุตส่าห์หลบนี่ก็มี นี่แน่กลางแขนไอ้กลางแขนล้างแขนกลางแขนอะไรเลยไอ้ว่า ภาษาไทยไปหมดแล้วสมองด้วย อย่าเพิ่งอ้าวมีคนมาลาสให้ขอบคุณมากแต่วันหลังไม่ต้อง ไปลุย ลุยต่อ ความโหด ความโหดเอ้ยนะเป็นไงล่ะความโหด เอ้ยโอ้ความโหด โอ้โหไม่มีใครหยุดยั้งเอ้ยไม่มีใครมาหยุดยั้งความโหดของเราได้ นี่ ไม่มีใครมาหยุดยั้งได้ โหดจัด นี่โอ้โหแม่ยิงไม่โดนใครเลยโดนบ้างไหมเนี่ย อ๋อ เป็นไงล่ะช็อตหน่อยช็อตช็อตช็อต ไม่เป็นไร ไม่มีใครมาหยุดยั้งความโหดของเราได้ โอ้ยโหดสุดเอ้โอ้โห โหดสุดๆเลย เรา หลงตัวเองเลย <laughs> ไม่ได้โหดอะไรหรอกหลงตัวเอง อ้าวไป ยังจะมีอีกเหรอเนี่ย ไป เอ้ยมาจากไหนเนี่ยไอ้จิ๋ว ไอ้นี่ยังอยู่เดี๋ยวใส่เกราะกัน วี่กระโดดกระโดดกระโดดวี่อ้าวเฮ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยมืดจัดเอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว ปาระเบิดระเบิดต่อเนื่องระเบิดต่อเนื่องยิงซ้ำอยู่กับที่นั่นแหละเดี๋ยวมันก็มีคนมาตายเอ้ยไอ้นี่มาบังนิสัยแย่ มาแย่งคิวอีก ไม่เป็นไรเราก็ไปแย่งคิวเขาในเมื่อมันแย่งคิวเราเราก็แย่งคิวเขาโอ๊ย มันมีคนมา ไป ลุยกระโดดกระโดดดึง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 โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวอ่านชนะแล้วเหรอ
You have shown that you can hope to stand against the Empire.
ชนะ สักที
A fine performance.
มันพูดอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันพูดอะไรครับ ในที่สุดแล้วก็ยึดฐานยาวินโฟสำเร็จ รู้ร่วง นานนานนานโอ้โห ดีจริงๆเลยการได้ที่หนึ่งนี่มันรู้สึก เฮ้ย รู้สึกดีจริงๆ รู้สึกแบบ กระปี้กระเป๋าเหลือเกิน โอเคครับ อ้ยจบไปแล้ว เล่นดาร์ธเวเดอร์ก็ โดนกระทืบแบนเลย ไม่น่าเลย เขาถึงได้บอกว่าควรจะอยู่กับเพื่อนเข้าไว้ครับโอเค เวลาเล่นต้องเล่นเป็นกลุ่มถ้าเราแยกเดี่ยวเราจะโดนอะไรนะ มาคนเดียวอะไรคนเดียวหัวหายอะไรสองคนเพื่อนตายนั่นแหละ อะไรก็ไม่รู้ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอกราบขอบคุณสำหรับผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกคนที่ เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยให้ <laughs> พูดอะไรเนี่ย ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างที่มียกเว้นกดอะไรนะคะขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย